สำเร็จ ฉันนอนบ่หลับแล้วตอนนี้
พ่อคุมแม่คุมเจ้าค่ะ ตอนนี้ อาสูรหมอกได้มาส่งข่าวสาร บอกว่ามีมนุษย์มาถึงปากถ้ำตั้งหลาย บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเจ้าค่ะ
พ่อคุมแม่คุมครับ ผมคิดว่านะ มันอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ครับ เอ๊ะหรือว่า มันอาจจะเป็นข่าวร้ายเหมือนกับที่แม่คุมเคยไปข้างก่อนไหมครับ
ว้าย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 ตายแล้วว้ายว้าย ว้ายตายแล้วเจ้าค่ะแม่คุมแม่คุมเจ้าค่ะ
ผู้ใดเป็นหยัง
แม่คุมเจ้าค่ะแม่คุมเป็นข้าห้องข้าห้องแน่เจ้าค่ะ
จังหวะ
ฉันกินข้าวยุทธบาไงหลังจากผ้าเข่าเจ้าค่ะห้องให้หยังเจ้าค่ะ
ผู้ใดเป็นหยัง
เป็นถึงแม่คุมตกอกตกใจแกยุนเหตุในข้อง
พ่อคุมก็คนมันตกใจคนมันคิดหลายไงก็เลยกรีดเอามาดังๆไงจงอาง
กรีดกับพ่อบาดอกค่ะเสียงกรีดแหมได้ยินมาแต่พุ่นเสียงกรีดยังมาเป็นแต่หีแหลมแท้
ว้าย
แหลมบ่แหลมจะซื้อนะจงอาง
เป็นยังไงค่ะ
ดำพ่อ
ว้าย ทั้งแหลมทั้งดำหีงำตัวนั้น
เอาไม่ให้กี่บาทอีน้อยๆเนี่ยก็ได้
อาย
แม่คุมพ่อคุม
อายมีเรื่องยังอีกลูก
ไม่หยังล่ะ
ตอนนี้น่ะ เอื้อยออมแอมเอื้อยสมโอ เอื้อยมิ่นเอื้อยเบลเฮ็ดสำเร็จแล้วจ้า
สำเร็จแล้ว
เป็นเรื่องยินดีมากเลย
เด็กผ้าผูม่านเขามาแล้ว
อยู่ใส่ละอาย หลอกผู้ม่านสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วจ้าแม่คุม
ไม่พลาด
เราผู้ม่าน
พ่อคุมแม่คุมจ้า พวกเราได้พาแขกบ้านแขกเมือง มาเที่ยวมายาม
นี่แขกมากกันหลายเลย มีแต่ผู้ มีแต่คนหน้าตาดีๆนี่ พวกเจ้ามาแล้วก็ดี เอาแขกของพวกเจ้าน่ะไปสมสู่เลย ไป เสพสม
ยังมีพิรุธ
ไปเสพความสุขชมบรรยากาศบ้านเมืองของเราเลย
ไปเที่ยวชมเมืองลับแล
จะสี่ครับ อันพอผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่บ้านครับ คือตอนนี้หมู่ผมมานี่ ดีอกดีใจหลายครับ ที่ได้มาพ่อ
ครับ
พอผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ คือว่ากันแต่งตัวแบบนี้เนาะครับ
จังหวะนี่เหรอ
อันโดยเฉพาะแม่ผู้ใหญ่แม่ครับ ใส่สุนีเข้าไปแล้ว มาคือจังอันละครเลื่อนกาหลงแต่ครับ
ละครคือหยัง
สุว่าคือปะสุ คือปะ อาร์ต นี่แม่ครับ อันหัวโล้นๆนี่แม่
ไป
จังสี่กับมีน้ำมูติครับอยู่นี่
อ้าวเนาะ
หมู่บ้านนี่อย่างนี่สู หมู่บ้านยังคือแต่งตัวแปลกๆฮะ
นี่จะข่วงกูละบะเหนียว
มึงว่าแปลกบ่ทอฟฟี่
แปลกแล้ว
เจมมึงว่าแปลกบ่
แปลกคักอีหลี
แปลกมองไหน
แปลกคัก มันคล้ายๆเมืองลับแลบ่มึง
ฮะ
เมืองลับแล
ฮะ ขี้ตาแลบ
โอ้ยบอกว่าเมืองลับแลเมืองลับแล
เมืองลับแล
มันเป็นแปลกๆ
มึงอย่าหาว่าไปทัวร์อะไรมันมีอยู่ดอกเมืองลับแลน่ะ
อีหลีเนาะ
เอาจังซี่เอาจังซี่บ่ต้องคิดอีหยังมากมายมาถึง คุ้มของพวกเราแล้วถ้าพวกเจ้าอยากชมบริเวณใดเดี๋ยวให้สาวๆ พาพวกเจ้าเดินชมไปสมสู่ให้โอ๊ย ไปเสพความสุขชมบรรยากาศด้วยนะพ่อหนุ่มนะ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับแม่ผู้ใหญ่บ้านครับ <laughs> ครับ
นี่ยายฝายยายจงอาง
ฟังได้ล่ะ
ย่ำได้ล่ะสิได้ออกไป ยังเกาะ
ล่าผู้มาน
ย่ำได้ล่ะสิได้ออกไปล่าผู้มันนำซุ่มหมูเอื่อยจักเทือนี่
โ
อ้ย
อีหล่าน่ะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย
แมน
ต้องให้หมู่เอื้อยรุ่นพี่เพิ่นไปสะก้อนอีหล่าใหญ่เป็นสาวสะก้อนจังค่อยออกไปล่าผู้มานเข้าใจบ่
เดี๋ยวขอโทษนะครับ
อย่าง
อันคำว่า ล่าผู้ม่าน มันแปลว่าจังไดครับ
โอ้ยล่าผู้ม่านนี่มันเป็นศัพท์เขาโอ้ยคือจังซี่อันล่าผู้ม่านเนี่ยเนาะหมายถึงว่าออกไปเปิดหูเปิดตาพาไปยางชมความสวยความงามของหมู่บ้านของเราจ้า
อ๋อเป็นจังสั้น
เป็นศัพท์ท้องถิ่นของหมู่บ้านเราจ้า
ไป ถ้าฉะนั้นพวกเจ้ารีบเดินทางไปเลย ไปเลย
พากันไปชมเมืองของเราบ้านของเราเลยนะ
เดี๋ยวน้องสิพา
ไปเลย
อยู่ทางคนละเนาะ
ลูกๆต้อนรับ ผู้ชาย
สมสู้ไปเล ในที่สุดเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
แม่นล่ะ
จงอาง
แม่คุ้มค่ะ
ไปเท่าไปสมสู่กันเถอะ
นี่
พ่อเชื่อ
พ่อเชื่อเสียสอนอะไรจ้า
พ่อเชื่อพ่อครูแม่ครู
นี่
เดี๋ยวนะคะ เจหงมานี่
แม่นนี่ล่ะตัวเป็นๆนี่แล้ว
เจหง หงตีคือหงหยัง
หงทอง นี่ พ่อคุ้มแม่คุ้ม พวกดิฉันนี่ข้านเป็นอสุรกายละเด้อยากไปพุ่นไปล่าผู้มาน้ำเขาแม่นบ่เจไฟเจจงอาง
นี่ อสูรหมอก ถึงมันเจ้าสิแปลงกายมาแบบใด เราก็จำเจ้าได้ดี สิไปล่าผู้มั่นจังใด หน้าที่ของพวกเจ้าคือไปเฝ้าปากถ้ำไป กลับไปเป็น
กูบอกว่าอย่าโป
สิไปใส่บ่เฝ้าฮะ
สิไปแล่นไม่ค่ะ
แม่
ไปไปเฮาปะ
แม่คุ้มเจ้าค่ะ
ไอ้อย่างอีก
แม่คุ้มกับไปว่าให้ตั้งแต่อสูรหมอกให้เพิ่นเฝ้าทำตั้งแต่เจ้าของยังเอาผัว
แม่แล้ว
จังสี่เจ้าค่ะ เมื่อนี้อีฉันกับบ่ย่อมเช่นกันเจ้าค่ะอีฉันจะมีจงอ่างก็พวกอสูรหมอกจุ่มยังรับแร่มาจนเฒ่าจนแก่เมื่อนี้ฉันบ่ย่อมฉันต้องไปล่าผู้มันแม่นบ่อสูร
แม่แล้ว
โอ้ยคือสิโลโอกาสนี้มาโดนเนาะ
เป็นอย่าง
แล้วไปน้ำแน่
นั่น อีน้อยๆนี่ก็จ้องจับผิดตั้งแต่ยาย มึงมาท่านยังไงมึงมาต้องไปเดี๋ยวมูมยายนี่สิไปสะก้อนมือนี่
มึงแหละว่าต้องไป เจ้าได้จะเสียความเถ่าไปยัดเยียดให้เขาฆ่าผู้ชายน่ะ
แมน
เออ
สิเสียศูนย์ความเถ่า ให้ผู้ชายเบิดละเนาะ
เอาจังสี่พวกเจ้าทั้งหมด บ่ต้องไปไหนทั้งสิ้นมื้อนี้พวกเจ้าเฝ้าหน้าห้องให้เราเข้าใจบ่
ไปถ่ายอยู่ห้องหงผู้ใส่ถ่ายอยู่พูนนา
ขอกล้วย
ไปเก้
บักกล้วยตัวนั้นอุ้ยบักโง่ผู้ใส่มาฝาก
ป้าดสูมาดีแท้เร็วๆมาจากแม่ซุ้มมือกี้นี่
แม่
ไอ้สาวเมืองรับแร่แม่ จากแร่บ่แร่เมื่อกี้นี่เขาว่าเขาเป็นสาวรับแร่สวยมากเลย
บ่รู้ละกูติดใจอีหัวโลนมั้งหัน
กูติดใจอีนี่นี่อีนี่แล้วเดี๋ยวว้าย เว้ยเนาะ ยังบ่ยังก็ตามสั่งตอนนี้ เขาเจ้าซาลือว่าเป็นเมืองลับแลกูว่าบ่แมนคักๆจังได๋ก็บ่แมน
แม่นอยู่กูก็ว่าอยู่เป็นแปลกๆ
แม่น
ไก่
ยัง
เอาจังสี่ซะ มาเมืองลับแลแม่นบ่ เมืองลับแลเขาจะฟ้อนเป็นบ่ฮือ จักสองเพลงกระดู
ดิ
เตยใส่เมืองลับแลนี่แหละ
แม่นเมืองลับแลอยู่
วายแม่นเดียว จักเบียนบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นว่า ขันมาหมองนี้ต้องฟ้อนก่อนว่าซั่น
บ่แม่นจะได้กับบ่แม่นคนลับแลบ่งามปานนี้ฉะนั้นเต้ยอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยว